สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอยโสธาราศิริภาประภากรอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ยโสธารามาลงพื้นที่ปราสาทหมื่นชัยนะคะ ถือเป็นเทวปราสาทในศาสนาพราหมณ์ฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะคะ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเช้านะคะ ก็มีพิธีกรรมบวงสรวงปราสาทนะคะ โดยพราหมณ์แล้วก็มีการบวงสรวงด้วยข้าวปลาอาหารอย่างมากมายเพื่อความสวัสดิมงคลนะคะ ความเจริญความงอกงาม ซึ่งถือว่าตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า มานี้ก็ยังไม่มีการประกอบพิธีกรรมมา สองสาม ปีค่ะ พอเรามาปีนี้นะคะก็ ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ด้วยอำเภอด้วยตำบลนะคะ ได้ร่วมมือกันนะคะ ได้จัด พิธีบวงสรวงปราสาทหมื่นชัยขึ้น เป็นการบวงสรวงประจำปีนะคะ
โอเคครับ
ทุกท่านก็จะได้เห็นภาพที่สวยงามนะคะวันนี้
เดี๋ยวผมอนุโมทนาต่อฮะ เอา ไม่มีแล้วหรอ